สาธิตวิธีการใช้ชุดปุ๋ยใส่ลำไยจาก Worldchemical วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ชุดปุ๋ยใส่ลำไยจากทางร้าน Worldchemical ซึ่งภายในชุดจะประกอบไปด้วย Sodium Chlorate ไทโอยูเรีย และน้ำตาลทางด่วน โดยวิธีการเพียงแค่เตรียมน้ำเปล่าปริมาณ 200 ลิตร จากนั้นเทส่วนผสมทั้งหมดลงไป คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลาย เสร็จแล้วแบ่งใส่เครื่องพ่น ทำการฉีดพ่นบริเวณทั่วใบ เพราะลำไยจะสามารถดูดซึมปุ๋ยได้ดีมากผ่านทางใบนั่นเอง เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นการเตรียมต้นและพร้อมบำรุงให้ต้นสะสมอาหาร เพื่อช่วยในการเร่งดอกออกผลให้กับต้นลำไยของเราแล้วค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของ World Chemical Far East ตรงแคปชั่นได้เลยค่ะ